Yeah โอเค ไฮซีโอเคปิดละภาคยอ เมื่อก่อนเคยร้ายร้ายร้าย bad boy ก็ดูคล้ายคล้ายคล้ายก็อยู่ลิน look into my eyes สาบานให้ตายตายตายและแต่บทผู้ร้ายร้ายร้ายแต่ตอนนี้เป็นเสือสิ้นลาย You look into my eyes สาบานให้ตายตายตายฉันผ่านมาหมดแล้วฉันนี่โคตรจะสุดแล้วตอนนี้อยากจะหยุดแล้วมีเยอะมันวุ่นวายเมื่อก่อนเจ้าเชื่อนิยมแต่เลิกหมดแล้วตอนนี้พร้อมแค่เธอได้ไหมฉันขอร้องให้เธอเป็นคนพาเขานอน โอเค ไฮซีโอเค ปิดละภาคยอ เมื่อก่อนเคยร้ายร้ายร้าย bad boy ก็ดูคล้ายคล้ายคล้ายก็อยู่เรียนรู้ into my eyes สาบานให้ตายตายตายเลยแต่บทผู้ร้ายร้ายร้ายแต่ตอนนี้เป็นเสือสิ้นลาย You look into my eyes สาบานให้ตายตายตายฉันผ่านมาหมดแล้วฉันนี่โคตรจะสุดแล้วตอนนี้อยากจะหยุดแล้วมีเยอะมันวุ่นวายเมื่อก่อนเจะเชื่อนิยมแต่เลิกหมดแล้วตอนนี้พร้อมแค่เธอได้ไหมฉันขอร้องให้เธอเป็นคนพาเขานอน
คิดอยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แตะมือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน ก็คิดอยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แตะมือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน
เป็นไงฮะหลังจากที่ได้ลองเอฟเฟกต์2ตัวนี้
ก็ดีครับผม
ครับชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ส่วนตัว
ส่วนตัว
ใช้ Zoom V3 อยู่ครับ
อ้าว
แต่ Boss ตัวนี้ก็มีข้อดีเหมือนกัน
ครับ เอ้ย
ใช้ได้อยู่นะครับผมส่วนตัวใช้ตรงนี้เพราะว่าหลากหลาย
อ่า
เป็นแนวแบบเป็นมุกก็ได้ไม่ว่าจะเป็นใช้เสียงชายครับเป็นเสียงเด็กน้อยแมวๆหรือว่าจะทำเป็นเสียง
ไอ้
robot วาวาก็ว่ากันไป
ครับ อ่า
แต่ถ้าต้องการการร้องตัวนี้จะสามารถผสมเสียงได้
ครับ เอ้ย
คุณปิ๊ดชอบตัวไหนมากกว่ากันครับผม
ครับ ผมชอบทั้งสองตัวฮะ
ครับผม
แต่มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ส่วน Boss VE-5 เนี่ยมันสามารถเจาะรายละเอียดได้ลึกกว่ามี
ครับ
reverb มีอะไรที่หลากหลายกว่า สามารถเข้าไป cut นู่น cut นี่แต่งโน่นแต่งนี่แล้วก็ save ไว้เป็นบล็อกได้เลย
ได้
สามารถ
เลือก
ทำเป็นแต่ละเพลงแต่ละเพลงได้เลย
ได้กว้างกว่าสามารถทำผสมรวมกันได้
แต่ง ผสมนู่นนี่นั่นแต่งนี่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องเสียงแบบจะเอาไปเล่นสดผมว่าตัวนี้น่าจะ work
อ๋อ
นี่เลยฮะ หมุนได้เลยนะ
เลือกคีย์ได้รวดเร็ว
เลือกคีย์ รวดเร็วต่างจาก Boss VE5
ครับผม
นะซูมตัวนี้แต่เห็นพี่ได้ข่าวว่าใช้อยู่เป็นประจำ
ใช่ครับ
ยังไงฮะ ลองอธิบายเพิ่มเติม
ส่วนตัว เวลาเล่นสดถ้าต้องการความ
อ่า
หลากหลายในการทำงาน
น่ะ น่ะ
โดยเฉพาะเสียง Auto-Tune ตัวนี้
น่ะ
ผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามีความดู real ดี
น่ะ
นะครับมันเป็น real ของ Auto-Tune นะครับ
อืม
แต่ส่วนตัวแล้วถ้าเป็นทางร้อง
ครับ
ผมจะชื่นชอบตัว Boss VE
ไหน
5 มากกว่าเพราะว่าสามารถใช้ได้กว้างกว่า
เออแต่งได้ลึกแต่งได้ลึก
แต่งได้มากกว่าใช่ครับเช่นกัน
เออ ครับผม
นะฮะเรื่องการปรับนะครับของ Zoom V3 นะครับระหว่างการทำงานเราสามารถหมุนที่ knob ตรงนี้ได้เลยหรือว่ากดปุ่มปรับได้เลยปรับที่
อืม ครับ
Reverb Delay
อืม
หรือ Compressor ตรงนี้ได้หมดเลย
ก็คือ
ได้ในทันทีเดี๋ยวนั้นเลย
ก็คือปรับกดเนี่ยเห็นกันจะๆเลย
ใช่เลยครับรวมไปถึงความดังจากเกณฑ์ด้านหลังด้วยเช่นกันนะครับส่วน
อ่า เออ
Boss
ครับ
VE5 นะครับมันอาจจะเหนื่อยหน่อย
คือเราต้อง เข้าไปปรับเข้าไปนิดนึงแต่เสียงเหมือนกัน
ใช่ครับผม
รับรองมีเหมือนกันหมด
ใช่
แต่ว่าความยากง่ายกันต่างกันเล็กน้อยเออ
ใช่อันนี้สามารถหน้างานปุ๊บคุณรู้สึกว่าอะไรมันไม่ work แบบปัดปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดใช้ได้เลย
เออ จิ้มเลยป๊อปป๊อปเออ
มี volume adjust ตรงนี้ด้วยสามารถทำได้เลยแต่ส่วน
เออ ครับ
Boss VE5 นี้อาจจะ
เข้าไปนิดนึงเออ
ต้องเข้าไปแก้โดยรวมหน่อยนึง
เออนู่นนี่นั่นไป
อาจจะ
ก็ว่ากันไป
ถ้าเซตมาดีๆแล้ว
ครับ
จากบ้านก่อนไปทำงานถือว่า
สบาย เออ
ชั้นหนึ่งดีมาก
ครับ ครับผมเปิดกล่องดูมาก่อนไหมว่าเขามี
จะได้รู้ก่อนว่า
มีอะไรมาบ้าง
ข้างในมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก Zoom V3 ก่อนเลย
ซูมก่อนซูมก่อนเออ นี่นะฮะโอ้โห คู่มงคู่มือ นี่ครับพร้อมใช้งานพูดง่ายๆ
ครับผม จะได้แต่งได้
ถ่านนะฮะมีด้วยครับผมแถมครับเออ
มีฐานให้ลืมบอกด้วยนะครับทั้งคู่นะฮะ
นะยังไงฮะ
ใส่ถ่านได้นะครับ
เออมีถ่านแถมนี่โหดีตัวนี้
ถ้าผมจำไม่ผิดนะใช้ได้ถ่าน4ก้อนแบบเต็มๆเลยนะ
ครับ อืม นะ
5 ชั่วโมงติดต่อกัน
<laughs>
ใช่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
คุณไปร้องที่ไหนนะ5 ชั่วโมงติดต่อกันเนี่ย
2 วันบางทีลืมเอาออกก็มีบ้างอะไรเนี่ยคุณก็อยากรู้ไปเรื่อยวัดโท
ต่อ <laughs> เออ
บอกเลยที่ข้างในนอกจากเอฟเฟกต์แล้วมีอะไรบ้างครับ
ก็มีเนี่ยแหละเอฟเฟกต์
นี่ คู่มือโอเค
คู่มือไป
ทีนี้มาถึงตา
นะ
Boss VE5 กันบ้างนะครับเอาเปิดกล่องดูมีอะไร
ครับเปิดดูซิ มีอะไรมันมีอะไร
แฮ่ไม่มีเลยนะครับผมอะไรครับเนี่ยวัดโท
เฮ้ยไปคนละฝั่งโอ้โห
นี่นะครับ
ดู
เรามีนอกจากตัว เอฟเฟกต์นะครับผม
ครับ
เห็นแล้วก็
แกะกล่องกันสดๆยังไงฮะ
อ๋อนี่เรามี clamp นะครับผมมีขาตัวล็อกนะครับด้านหลังนี้สามารถล็อกได้เดี๋ยวเปิดให้ดูสักนิดนึง
อ๋อ เอาไว้กางเต็นท์ใช่ไหม
หมุนหมุนหมุนใช่ครับผมแล้วก็
เออ
อะไร clamp คนละ clamp กันสิปะโต นี่ด้านนี้นะครับผม
ครับ
สามารถ
หยิบใส่
เรามีตัว clamp ตัวนี้ล็อกได้เพื่อติดตั้งกับขาไม้ได้เลยไม่ต้องซื้อแยกนะครับผม
ล็อก ครับผม
Boss VE-5 มีแถมมาให้เลยแต่ไม่มีฐานให้แบบซูมนะจ๊ะ
ครับ ครับ ซูมมีฐาน
ซูมแถมฐานมาให้ใช่ครับผม
ครับ
แต่ถามว่าตัว Zoom V3 ถ้าอยากได้ตัวยึดเช่นกันเรามี clamp ยึดให้แต่เราซื้อแยกกันต่างหากถ้าสังเกตก็คือทั้ง2รุ่นนี้ไม่มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับผมถ้าอยากได้ต้องซื้อ
อะแดปเดี๋ยวอะแดปเตอร์นี่คือไงคือเราไม่ต้องใช้ถ่านหรือว่าไง
อะแดปเตอร์ ใช่ก็คือเราเสียบปลั๊ก
อ๋อเสียบปลั๊กนี่นะฮะอะแดปเตอร์นะครับของซูมนะฮะ
เท่านั้นเอง ใช่ ครับ
ไม่ต้องใช้ถ่าน
ใช่
สามารถเสียบปุ๊บไฟมาใช้งานได้เลย
ใช่ครับ
แต่ถ้าใครแบบสะดวกแบบเอ้ยไม่อยากต่อสายเกะกะอะไรงี้ใช้ถ่านได้นะครับอะแดปเตอร์มีแยกทั้ง2รุ่นใช่ไหม
เป็นฐาน ใช่ครับ
ของ Boss ก็มีนะฮะสามารถเสียบอะแดปเตอร์ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแบรนด์ของ Boss ก็มีนะครับผมแต่ไม่แถมมาในกล่องนะจ๊ะ
ครับ นะ
ต้องไป
แยกเอา
ซื้อแยกเอา
ครับผม
ใช่ครับผม
Zoom V3 นะครับ 8,000 บาทนะครับผม
ครับผมนี่จากราคา 10,000 บาทนะครับตรงนี้เซลล์ลงมาเหลือที่ราคา
10,000 ครับ
8,000 บาทนะครับ
ครับผมณที่ไฮซี
ครับผมใช่เลยครับ
ราคา Boss VE5 เป็นไงบ้างครับราคาครับ
ครับผมตอนนี้นะครับ ราคาตั้ง 11,000 บาท
ครับ
ตอนนี้ราคาลดลงมาอยู่ที่ 8,800 บาท ทุกคนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้นะครับผมนะฮะสำหรับลูกค้าไฮซีทุกท่านกันเลยนะครับไฮซีมิวสิกช็อปนะครับเรามีราคาพิเศษให้ในราคา
ครับ ครับ ครับ
7,600 บาท
ลูกค้าไฮซีเท่านั้น
ใช่ครับแต่นิดนึง
นะ ยังไง
สำหรับแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับใช่เฉพาะสิ้นเดือนนี้เฉพาะนี่เลย
เฉพาะอันนี้ เออ เออ
นะครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับ
7,600 บาทนะจาก
ครับผม
ราคา 8,800 ที่ลดแล้วนี่มาจนถึง 7,600 บาท
ครับ
นะฮะลองคิดดูแล้วกันนี่แหละ
โอเค
Hi-C Music Shop จัดให้ในราคานี้แน่นอน
ครับ
สายร้อง
โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะทดสอบเอฟเฟกต์
ครับ
ร้อง นะฮะสามารถมาที่ Hi-C Music ของเราได้นะฮะ
ใช่ครับ
โดยเวลาทำการยังไงครับผม
ตั้งแต่ 10 โมงจนทุ่มครึ่ง
ครับผม
ครับผมไม่ใช่แค่ลองเอฟเฟกต์ร้องอย่างเดียวนะครับ
ครับยังไงฮะ
อยากจะมาลองดูกีตาร์นะครับอุปกรณ์เครื่องดนตรีทุกสิ่งอย่าง
นี่ฮะ ครับ ครับผม
gadget นะครับผมหรือว่าแบบ
gadget นี่เอาไว้ห่ม
ใช่เพราะอันนั้นจีวรอะไรวะเนี่ย
อะไร <laughs>
สายกีตาร์สายแจ็คนะครับผมอุปกรณ์ทุก
ครับ ครับ ลูกบงลูกบิดมีหมด
อุปกรณ์สำหรับดนตรีนะครับผมมีหมดนะฮะรับซ่อมรับ
ครับ ครับ
maintenance ด้วยกันด้วย
แล้วแม้แต่ห้องซ้อม
เรามีด้วยนะครับผม
นะครับแวะเวียนมาร้านอยู่
อยู่ที่ไหนครับ
ตรงข้ามห้างแพชชั่นนะครับ
ครับผมระยองฮะแหลมทองระยองนั่นเองนะจ๊ะ
ครับ <laughs> ทำไม โบราณจังอ่ะ
เอ้ยเขาก็ยังคนก็ยังเรียกกันอย่างนี้อยู่จะได้เข้าใจกัน
<laughs> เข้าใจกันตามนั้นครับผม
ครับผม
วันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วขอตัวลาไปก่อน
ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกัน
เยี่ยม